สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ถามหาน้องแกงส้มนะคะ ว่าวันนี้ไปไหนไม่มาช่วยขายต้นไม้เลยนะคะ ก็คือตอนนี้ค่ะสรุปมานั่งเฝ้าให้เลยนะคะ ตั้งแต่ลงคลิปเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งเฝ้าต้นไม้ให้ฝ้ายเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมวันนี้มีหลายพันมากเลยนะคะ ใครที่ดูคลิปแล้วนะคะ โทรสั่งแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจบอนสีอยู่นะคะนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวฝ้ายลงคลิปไปแล้วนะคะ คลิปล่าสุดเลยนะคะ เข้ามาดูที่ช่องก็ได้นะคะ หรือเดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ในคอมเมนต์นะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ นี่ค่ะ ผู้ช่วยของเรานะคะกำลังเฝ้าบอนสีให้อยู่นะคะ ตอนนี้ เฝ้าบอนสีให้พี่ฝ้ายเหรอคะ ช่วยพี่ฝ้ายขายของเหรอน้องแกงส้ม <laughs> มี FC แล้วนะคะ แกงส้มของฝ้ายนี่มี FC หลายท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องแกงส้ม นี่ค่ะ มาช่วยเฝ้าให้นะคะ เฝ้าให้เลย นี่ค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะฝ้ายก็เตรียมแพ็คให้เลยนะคะ จะส่งให้วันพรุ่งนี้เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเช็คราคากันอีกสักแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เบอร์โทรได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย 0864096617 แต่ถ้าเบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งเนาะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ทศกัณฐ์วันนี้นะคะ150เนาะสำรวจราคา ค่าจัดส่งเหมือนเดิม70 บาทเหมาๆนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ เท้าลำไพแผงแดง ต้นละ120ค่ะ เพชรเจ็ดสีด่างน้อยแต่ด่างนะ150ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างอันนี้220แล้วก็จะมี200 200ก็ประมาณนี้นะคะ อาทิตย์อุทัยฟอร์มใหญ่ตั้งแม่เลยลูกค้า150หน้าสวยๆ บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะเนี่ยค่ะ แต่มีลูกค้าคอมเมนต์มาว่าอาจจะเป็นจบพระนครนะคะ100นะคะ ลูกค้า สองฝั่งโขงลูกค้ามี150 บาท แล้วก็180 บาทนะคะ อัปเดตเนาะอัปเดตธาตุบางแก้วต้นละ300นะคะ อันนี้คือ ริมขอบฟ้ามีต้นเดียวต้นละ300ค่ะศิลาหุ้มทองลูกค้ามี150กับ180ถ้า150ก็ประมาณนี้180ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเกาะเกร็ดมี400 บาท นี่เห็นไหมคะด่างน้อยหน่อย400 บาทเดี๋ยวลูกสวยนะ อันนี้500นะคะ แถมลูกไม้ไป1ต้นนะคะ แกงส้มมาทางนี้หน่อยเร็ว น้องแกง นี่ไปไหนแล้วนะคะ น้องแกงของเรา อันนี้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ180 บาทนะคะ หลวงปู่ขาวต้นละ200 บาท ลูกค้าสวยอะ หลวงปู่ขาวสวยมากแล้วก็แปลกมากมีอยู่2ต้นนะคะชายชนวันนี้มี180 บาทกับ200นะคะ เมืองใหม่มี200อันนี้200อันนี้220 บาทนะคะ พามาสำรวจราคาเนาะ ตุ๊กแกก้านดำหมดแล้วนะคะอันนี้ขุมทองต้นละ220นะคะ200หมดแล้วไตรภพมี120ต้นเล็กนะคะแล้วก็150ต้นใหญ่ ลูกไม้ต้นละ100เนาะแล้วก็มีอันนั้นเป็นแบบเลือก ลูกไม้ด่างอะไรบ้างนะคะมี120กับ100นะคะ นาลีบุรพาต้นละ200นะคะเทพดาราต้นแดงๆต้นละ300นะคะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมถ้าใครสนใจก็ เข้ามาดูได้นะคะเทพทรงศิลป์150มีต้นเดียวมนต์สวรรค์เหลือต้นนี้นะคะ150 บาท นี่ค่ะอันนี้เราก็จะมีผู้ช่วยเฝ้าอยู่นะคะเฝ้าให้ และสมีเงินเหลือต้นนี้ลูกค้า300นะคะ แกงส้มขายของค่ะ วันนี้มี FC ถามหาหนูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะตอนไฟมาจัดก็คือมาเฝ้าเนี่ยแหละนะคะ ตอนถ่ายวิดีโอไปเล่นหลังบ้านนะคะก็เลยวันนี้ไม่ได้ออกกล้องเลยวันนี้หนูไม่ได้ออกกล้องนะคะ พี่ฝ้ายมาทำคลิปให้หนูเนี่ยเห็นไหมคะ ฮะน้องแกงส้ม นะช่วยพี่ฝ้ายขายของเหรอลูก ช่วยกันทำมาหากินเนาะ นี่ค่ะเฝ้าให้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะหลังจากลงคลิปเสร็จลูกค้าค่ะก็เฝ้าอยู่ตรงนี้เลย เฝ้าอยู่นี่เลยค่ะกลัวต้นไม้หายใช่ไหมลูก เดี๋ยวต้นไม้หายเนาะ เนาะถ้าหายไปนี่ยุ่งเลยเนาะ อุ้ย ฮะน้องแกง สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหนูชื่อน้องแกงส้มนะคะ มีเพื่อนอ๋อมีพี่น้องชื่อน้องข้าวสวยนะคะ ใช่ไหมลูก หนูชื่อจริงชื่อแกงส้มนามสกุลไข่เจียว แกงส้มไข่เจียว <laughs> นี่ค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแกงส้มก็ใส่ถุงเท้าแล้วนะคะถุงเท้าสีน้ำตาลเข้มนะคะนี่ค่ะถุงเท้าสีน้ำตาลเข้มใส่หมดสีข้างเลยนะท่านผู้ชมนี่ถุงเท้าเห็นไหมคะสีเขาจะเข้มแล้วก็ หูก็จะเข้มหน่อย แกงส้มหนาวไหมลูก หน้าหนาวแล้วหนูใส่ถุงเท้าใช่ไหม อ้าวอย่าแกงพี่ฝ้ายไม่เอาไม่เอาพี่ฝ้ายเจ็บพี่ฝ้ายเจ็บไม่เอาค่ะ อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จบกันไปกับเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาเลเดอร์ด้วยนะคะแล้วก็ กดไลค์บ๊ายบายให้น้องแกงส้มหน่อยค่ะใครเป็น FC ใครเป็น FC ของน้องแกงส้มคอมเมนต์บอกไฟหน่อยนะคะนี่ บ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยแกงส้ม